แล้วเจ็บตัวจังนี่อะไรเนี่ยธนู ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ข้างนอกมันมีแต่การสู้รบกับอะไรต่างๆ แล้วพวกพึ่งพวกนี้มันคืออะไรกัน สวัสดี ผมคือผึ้งหุ่นยนต์ ผมจะช่วยคุณเอง ตอนนี้คุณอยู่ในที่ที่มีเรื่อง ช่วยเรื่องช่วยเหลือ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ มันคือพวกเหล่า hunter มันชอบอยู่ตามรอบๆละแวกนี้ โอ้โห นั่นเหรอพวกเหล่า hunter ว่าแต่มีแค่พวกนายใช่ไหมที่อยู่ที่นี่ ไม่ มีพวกทหารกับเจ้าโดรนอยู่ข้างนอก แต่คุณอย่าออกไปเลยดีกว่า ข้างนอกมันอันตราย โอ้ นั่นเหรอเจ้าโดรน มันอันตรายตรงไหนอ่ะ เพราะว่ามันมีสัตว์ประหลาดมากมาย แล้วมีตัวใหญ่สุด มันมีชื่อว่า The Forest Monster เหมือนฉันได้ยินเสียงอะไรต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะ อย่าไปรู้เลยดีกว่าครับ มันอาจจะเป็นปีศาจก็ได้ สงสัยระบบเขาอาจจะให้ออกไปข้างนอกก็ได้ อืม ไม่เห็นมีปีศาจที่อะไรพูดเลยนะ นั่นมันอะไรน่ะ เฮ้ยระเบิดเลย อาจจะเป็นรูท ข้างนอกก็ดูไม่อันตรายนะ อืม มันก็ไม่เท่าไหร่ นั่นเจ้าโดรนใช่ไหม เฮ้ย น้ำมันเจ้า คิปเปอร์ฮัน ฉันเคยเห็นมัน ย่า เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ โอ้ย วันนี้นอนก่อนแล้วกัน ฮึ ฉันตื่นเช้ามาแล้ว ของทุกอย่างหายไปไหนเนี่ย นั่นมันขาอะไรน่ะ ฉันลองยิงไปสิ มันคือเจ้าตัวอะไรน่ะ ฉันลองออกไปดูข้างนอกสิ นั่นมัน The Black King เนี่ย ปีศาจมรณะนี่ เออ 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 เอ้ยเดี๋ยวเจ้าลามะ อย่าเข้ามานะเจ้าลามะ อย่า เบกกิงเนี่ยนี่ตายง่ายจริงๆ ไม่ แต่ว่าทำไมของทุกอย่างมันหายไป เดี๋ยวนะนี่มัน The Best กิงเนี่ยสองสามตัวนี่ เจ้าเบกิงเนี่ยมันตัวใหญ่เกินไป ตอนนี้มันยังไม่คั่ง งั้นเราก็รอไปก่อนได้ เฮ้ย ตอนนี้มันคั่งแล้ว โอ๊ย เจ้าเบกิงเนี่ยมันข้างแล้ว มันตีเราเยอะเลย เฮ้อตายซะ ตายซะ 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 แค่นี้จัดการมันไม่ได้แน่นอน มันพอมันข้างมันแข็งแกร่งขึ้นเยอะ มันตีเราแรงมาก ตัวแรกไปแล้ว เฮ้อ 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 อย่า เออ หายากจริงๆเจ้าเบกิงเนี่ย ตาย ซะ เธอ เจ้า เบก กิง เนี่ย เดี๋ยวคงเป็นตัวสุดท้ายแล้ว ตึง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  น่ากลับบ้านแล้ว